โอ้เย็นสบายค่ะเย็นสบาย มีขาตั้งกล้องค่ะมีขาตั้งกล้อง กลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้น้าเหมือน ค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ กลับบ้านค่ะ ค่ะ พอแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาความฝันแล้วฝันแต่ละคนกับบ่คือกันเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงได้บ่เป็นจริงได้ ผู้หนึงผู้ใดฝันบ่ฮอดแล้ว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 ลูกหลานก็นั่งถ่ากันสร้อน ไปไล่สดอยู่น่ะอยู่ทงนาลูกหลานนั่งถ่าหัวขวนย้ายอ่อนอยู่ผู้ใด กลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้น้าเหมือน ค่ะ พอแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ แบบทรงผมกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะอันหัวล้านเพื่อเบอร์เพื่อเบอร์เข้ามาลูกหัวขวัญ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเข้ามาชมค่ะ ถนนค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ นี่คือโรงเรียนพันข้าวค่ะอยู่ข้างบ้านค่ะ ไปกลับบ้านกับยายเขา ไอ้วันก็โอ้ยเดี๋ยวก็ได้ มาเห็นคลิปแล้วก็ขอให้ความฝันเป็นจริงเด้อค่ะมา มาประสบผลสำเร็จกันทุกผู้ทุกคน ค่ะที่ทางข้างหลังค่ะข้างหลัง ถนนลาดยางค่ะ ลาดยาง โอ้เย็นสบายค่ะเย็นสบาย มีขาตั้งกล้องค่ะมีขาตั้งกล้อง ฮอดแล้ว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 ลูกหลานก็นั่งถ่ากันสร้อน ไปไล่สดอยู่น่ะอยู่ทงนาลูกหลานนั่งถ่าหัวขวนย้ายอ่อนอยู่ผู้ใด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 ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วค่ะสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรมาครับ กินอะไรครับ อ่า เป็นจริงก็ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อผู้ใดฝันเป็นจริงแล้วก็ขอให้ฝัน ประสบผลสำเร็จทุก คนเด้อค่ะเด้อมาค่ะ นี่ยายอ่อนค่ะ ค่ะขับรถเองโอ้ ยายอ่อนขับรถเองค่ะมาเด้อค่ะจะกลับบ้านแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปม่วนๆความฝันเขาก็เป็นจริงบ่ผู้นี่ขอให้ฝันบ่สลายเด้อค่ะฝันเป็นจริง ไปม่วนๆ ความฝันเขาก็เป็นจริงบ่ที่นี่ขอให้ฝันบ่สลายเด้อค่ะฝันเป็นจริง กลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาความฝันแล้วฝันแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงแด้บ่เป็นจริงแด้ คุณนึงผู้ใดฝันบ่เข้ามาชมในอ่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะคลิปยาวค่ะคลิปยาวบ๊ายบายบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ยายอ่อนกลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาความฝันแล้วฝันแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงแด้บ่เป็นจริงแด้ คุณนึงผู้ใดฝันบ่ เฮ็ดไปม่วนๆความฝันเขาก็เป็นจริงบ่ที่นี่ขอให้ฝันบ่สลายเด้อค่ะฝันเป็นจริง ค่ะสวัสดีค่ะเพจยายอ่อนกับคุณพิมพ์ค่ะเพจคุณเอ็มอ่อนกับคุณพิมพ์ เพจยายอ่อนชวนชิมค่ะ ฮอดบ้านแล้วค่ะ ถนนค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ มาถึงโรงเรียนพันเท้าค่ะอยู่ข้างบ้านค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้น้าเปิด ค่ะ นี่ทางข้างหลังค่ะข้างหลัง ถนนลาดยางค่ะ ลาดยาง ค่ะ ฮอดบ้านแล้วค่ะ เป็นทางโค้งนะ ทางโค้งนี่ค่ะสิย้อนสอนกลับ ยายอ่อนขับรถไปติดไป มาเด้อเป็นทางโค้งนะ ทางโค้งนี่ค่ะสิย้อนสอนกลับ ยายอ่อนขับรถไปติดไป มาเด้อค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ กลับบ้านค่ะ มันก็ทรงผมกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะอันหัวล้านเพ้อเบ้อเพ้อเบ้อเข้ามาลูกหัวขวัญ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเข้ามาชมค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาความฝันแล้วฝันแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงแด้บ่เป็นจริงแด้ คุณนึงผู้ใดฝันบ่ ถนนค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ มาถึงโรงเรียนพันเท้าค่ะอยู่ข้างบ้านค่ะค่ะ ฮอดบ้านแล้วค่ะ ฮอดแล้ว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 ลูกหลานก็นั่งถ่ากันสร้อน ไปไล่สดอยู่หน้าอยู่ทงนาลูกหลานนั่งถ่าหัวขวนย้ายอ่อนอยู่พุ่น มันก็ทรงผมกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะอันหัวล้านเพื่อเบอร์เพื่อเบอร์เข้ามาลูกหัวขวัญ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเข้ามาชมค่ะ เป็นทางโค้งนะ ทางโค้งนี่ค่ะสิย้อนสอนกลับ <laughs> ยายอ่อนขับรถไปเรียนไป มาเด้อ ถนนค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ มาถึงโรงเรียนพันข้าวค่ะอยู่ข้างบ้านค่ะ ค่ะนี่ทางหลังค่ะข้างหลังถนนลาดยางค่ะ ลาดยาง เขามาชมในอ่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆผู้ใดเขามาชมค่ะ สวัสดีค่ะคลิปยาวค่ะคลิปยาวบ๊ายบายมาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ยายอ่อน ไปม่วนๆความฝันเขาก็เป็นจริงบ่พี่โอ้ยฝันบ่สลายเด้อค่ะฝันเป็นจริง ไปม่วนๆความฝันเขาก็เป็นจริงบ่พี่โอ้ยฝันบ่สลายเด้อค่ะฝันเป็นจริง โรงเรียนพานข้าวอยู่ข้างบ้านเด้อค่ะเดี๋ยวทำแล้วเด็กน้อยก็สิมาซ้อมบอลกันแล้วค่ะ อันนี้ขับรถก็สิได้ยินเสียงได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นจริงก็ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อผู้ใดฝันเป็นจริงแล้วก็ขอให้ฝัน ประสบผลสำเร็จทุกๆคนเด้อค่ะเด้อมาค่ะ ค่ะนี่ทางหลังค่ะข้างหลังถนนลาดยางค่ะ ลาดยาง พูดอะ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 ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วค่ะสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรมาครับ กินอะไรครับ เป็นจริงก็ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อผู้ใดฝันเป็นจริงแล้วก็ขอให้ฝัน ประสบผลสำเร็จทุกๆคนเด้อค่ะเด้อมาค่ะ นี่ยายอ่อนค่ะ ค่ะขับรถเองโอ้ ยายอ่อนขับรถเองค่ะมาเด้อค่ะจะกลับบ้านแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ ค่ะอันนี้ทางข้างบ้านเขาค่ะ อันนี้ค่ะฮอดบ้านยายอ่อนแล้วค่ะก็ได้ มาเห็นคลิปแล้วก็ขอให้ความฝันเป็นจริงเด้อค่ะอ่า มาประสบผลสำเร็จกันทุกผู้ทุกคน เป็นทางโค้งนะ ทางโค้งนี่ค่ะสิย้อนสอนกลับ <laughs> ยายอ่อนขับรถไปเรียนไป มาเด้อ กลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้น้าเปิด ค่ะสวัสดีค่ะเพจยายอ่อนกับคุณพิมพ์ค่ะเพจคุณเอ็มอ่อนกับคุณพิมพ์ เพจยายอ่อนชวนชิมโรงเรียนพานผ้าอยู่ข้างบ้านเด้อค่ะเด้อทำแล้วเด็กน้อยก็สิมาซ้อมบอลกันแล้วค่ะ อันนี้ขับรถก็สิได้ยินเสียงแต่ค่ะ ค่ะ ฮอดแล้ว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 ลูกหลานก็นั่งค่ะกันสร้อน ไปไล่สดอยู่หน้าอยู่ทงนาลูกหลานนั่งค่ะหัวกวนยายอ่อนอยู่ผู้ใดค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ กลับบ้านค่ะ มันกลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาความฝันแล้วฝันแต่ละคนกับบ่คือกันเนาะค่ะเนาะฝันเป็นจริงได้บ่เป็นจริงได้ คุณนึงผู้ใดฝันบ่ ค่ะ พอแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ โรงเรียนพานผ้าอยู่ข้างบ้านเด้อค่ะเด้อทำแล้วเด็กน้อยก็สิมาซ้อมบอลกันแล้วค่ะ อันนี้ขับรถก็สิได้ยินเสียงแต่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ กลับบ้านค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ